คีย์พลังคีย์ใหม่
แวนแอนดรอ
โอ้สิบสองอันนี้สองหมื่น
ได้หนึ่ง
ไร
ได้ใหม่
ดาไฟสวิงออเฟ
ปล่อยไหม
ปล่อย
อีมาทิวีกิฟฟอร์
ไม่เข้า
จัว
สามเยอะ
คาร์บัส
ไม่ก่อนวะหลัง
จัง
ออฟ
เอ่อเริ่มก่อน
เอาวิ่ง
ถ้าหาวัตถุรอการ์ด
ตี
เอาปล่อยเลย
คีโอนหลังทั้งหมด
พลังเพิ่มขึ้นห้าพันออฟเฟสเพิ่ม
โอ้โหเอ้ย ยิง
อืม
ขึ้นหนึ่ง
ไม่ฮิต
เริ่มก่อน
เอ้ยไม่เข้า
ยก
ตัวนี้ไม่เปลี่ยนเลย
ใช่ปะ
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
ยืนเท่าไหร่
สิบสอง
คอเวเวีย
สองหมื่นก็เมื่อกี้ให้โอนหลังโอนนี่ทั้งหมด
อ๋อคือไม่ถึงไม่ถึงตีแค่หลัง
คือคออัคเว
คีโอนหลังทั้งหมด
ใช่ไหม โอเคเติมแดมเดียว
นะ
ใช่เดิมเดิม
รอการ์ดหนึ่งใบ
ยกเปิดเจ็ด
เริ่มเลย
เขาได้จั่วครับ
ให้คุยบูจะเรียโจมตีใส่การ
เอาเล่นจั่วหนึ่ง
เจอ
เท่าไหร่
อะเจอหยิบ
จั่ว
แล้วแล้วเจอไม่เปิด
สองหมื่นสี่
บาส
แล้วจั่ว เจอเข้า
ผ่านแล้วครับเข้าเลย
สอง
ไม่เจอมาเลย
ออฟเฟสโจมตี
เข้าได้จั่วครับ
ตามก่อน
สองหมื่นสาม
ชึบ
ไลท์บัตเตอร์เบด
วินไดเฟิร์สเช็ค
ไม่มีสกิลให้โกรธเสียจัง
โอเค
เซคันเช็ค
นี่แบบ
จัวหนึ่ง
คอม
แล้วถ้า
บัสเตอร์เบสโจมตี
โชว์ สามชื่อ
ผ่านครับ
จั่ว
โชว์สามใบ
คือชื่อเหมือนกัน
ชื่อเหมือนกันแต่หงายแดมคืน
โอเคผ่าน
ขอกดเท
ตัว
อะไรมีการ์ดเหรอ
คชาร์จสองตัวว่าสอง
ไม่ได้ครับ
ไม่มี
จั่วสอง
ไลท์
ผมมีแรมเดียวด้วย
ฟอร์
ดอเข้าบวกห้าพัน
ทำไงดีวะ
แถบเรียก power ห้าพัน
โง่จัง
นี่ เฮ้ย ดูแล้ว มีวิธีไลท์ไลท์ไลท์
สิบสี่
เข้าเลยครับ
เฮ้ยสองคีย์ว่ะ
คีย์แวนพอเป็นสองหมื่น
เจอเข้า
โปรเทค
สกิลปีกดำ
บัสหนึ่งคอ
เข้า
บาจั่ว
สอง
ใช่เชียลืมกดสกิล
ผ่าน
แต่ละ
เข้าเป็นจั่วครับ
ขึ้นมือ เข้าโซ
ทำไมได้ทิกว่า
อืม
แล้วก็
นี่เอาเฟส
อืม
ที่ฟอสออกเวท
สองคนนี้
อืม
เข้าโซดีท็อปสอง
อื
เปลี่ยนฟอนต์สติ๊กเกอร์
ม
เกียวเฟสเข้าบ้านหนึ่ง
ขึ้นมือ
เทคแวน
เป็นออกมา
เปลี่ยนฟอนต์สติ๊กเกอร์นะ
เชิญ
ใครเป็น
ไอตัวดัชเชอร์
ค่าเรียสามใบ
เพิ่มหนึ่ง
มีเรียสามตัว
เออมันจะบวกสองหมื่นเนาะ
บวกหมื่นห้าบวกคี
ดอทเดมแล้วไงไม่สน ผมมีเคาน์เตอร์
ลง
ใครถูกไงแดมสอง
โซวาหนึ่ง
ตีครับ
ดูเว็บมันสุด
เอ่อสามหนึ่งสามแล้ว
ต้องเหลืออะไรใหม่ไหม
ไม่เป็นไร
เข้าเลย
ซีบีเลย
เยอะจังวะ แม่งตีไปว่าสามหมื่นเลยเหรอแต่ไม่มีอะไรเลยว่ะ
เทคนี้ เวลาคอต้องคอทับตลอด
เออแต่ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวทิ้งกันก่อน
อ่าเมื่อกี้เกิดลงมาได้ห้าพันจ้ะ
เมื่อลงโซวาหนึ่งไหนมือ ถ้าเกิดแดมเข้าใหม่
อืม อ่าได้
บวกหมื่น
เอ่อสิบสาม
ทิ้งคีย์เก่า
ยี่สิบแปดแวนครับผ่านครับ
ลงเข้าบ้านหนึ่งจวนหนึ่งได้
เข้า
ไล
ถ้าเกิดลงจากมือบวกห้าพันด้วย
โอเคนี่เช็คก่อนไม่มีแล้ว ผมไม่มีเลยเหรอ ดอให้คนนี้แล้วบวกอีกหมื่นหนึ่ง
คนนี้บวกห้าพัน จะตีละ
กี่พลัง
เขาเรียกว่าเกาไข่อย่างถูกวิธี
โอ้โหมาไล่ตัวเปิด
เป็น สิบห้ายี่ห้าสามห้า
ขอหมื่น
ไม่ป้องกัน
ดำ
ดาเมจเช็ค
สามห้าชนอืม
โอเคผ่านแล้ว
สามหมื่นสามหมื่นห้าขอสองหมื่นห้า
ตัว
เดี๋ยว
โจเยอะมากกูยังไม่เจอสามตัว
เพอร์เฟกต์การ์ด
สองหมื่นแปดสามหมื่นแปด
เปล่าไม่ใช่
นี่ อึ๊บ
สิบสามวิ่งแวน
ไม่ใช่
สามวิ่ง
เมื่อ
เล่น
แวน
กี้
อะให้
เลยแล้วกัน
เมื่อกี้จม เมื่อกี้เพอร์เฟก
เข้าเลย
อืม
ไม่ได้ทิ้ง
รอเป็นสองสาม
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ตรงนี้
เจอเข้า
เจอ
เป็น
เข้า
สไตล์เหรอ
โจมตี
อืม
ดูให้ดีๆก่อน
กล้าไว้ใจกันไปแล้วนะคีพลัง
ทิ้งไป
ชี้
ไม่ใช่ฐานเนี่ยมันไม่มี
ชี้
สาม
ไม่มี
เป็นสามสามไอ้สาม
ห้า
ดูว่ามีฐานที่ไหนล่ะ
สาม
เอ้าก็เลี้ยวดิรออะไรอ่ะ
เราจะ
เพราะ
ป้องกัน
ผ่าน
เทคเมื่อกี้มันบอกว่าแวนต้องติดคีโอไง
ให้สองอันก็ทีมเลี้ยวเลยครับ
ฐานห้าสี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
สามสามสามห้า
เฮ้ยตัวนี้จำได้เมื่อกี้มันคืออะไรบวกห้าพันบวกคีย์ทุกอย่าง
หักห้าพันเลย
ใช่
เท่าไหร่
สามพันห้า
ไว้
เออ Bronze Fence Born ไหนชี้เป็นชื่อคนนี้
โอเค
ยกทั้งหมด
อืม
และได้ต่อทุกๆสองใบจะบวกห้าพันบวกคีเท่ากับเมื่อกี้บวกคีหนึ่งบวกห้าพันแล้วก็เทคคนเมื่อกี้สามใบ
อืม
ป้องกัน
ก็เท่ากับจะเป็นบัสสามหงายดำสามตัวสาม
โอ้
สองหมื่นแปดสามหมื่นแปดเทควันนี้โซบัสหนึ่งค่าตัวเอง
เออเอาเลย
สามหมื่นแปด
แหมเรื่อย
ถ้าเกิดจะกาขอสองใบพร้อมกัน
เสียพลังฮิว
เข้าบ้านหนึ่ง
เลย
หาเบ็ดลงมา
ๆจบเนาะ
ผ่านเลย
มาบวกห้าพัน
ใช่ป่ะ
เออจะจบแล้วเนี่ย
โอเคการ์ด
การ์ดขึ้นหนึ่งใบ
เปลืองแม่งขึ้นมือด้วย
จากนั้นป้องกัน จากนั้นป้องกันเพิ่ม ป้องกันเพิ่ม
เช็คนะ
เช็คเลย
ใส่พลังแล้วเนาะ
ไม่ออก
อ่าไม่คอดีกว่าตีเลยอยู่
ชี้พลังแวนผ่าน
เดี๋ยวให้จบหมดเนี่ย
เข้า
ยู
โอเค
เอ่อ
ไม่ได้
ได้
แพ้ก็ได้
พลังแวน คีออกแวน
ขี่พลัง
รอ
สแตนพลัง
จบแล้ว
ขอ
จัว
ไลท์ดาร์ควินออฟเฟ
ขอ เข้าบ้านอีกหนึ่งจั่ว
มาจิลี่กิฟต์
อืม
บวกสามพัน
ฟอส
ตายเหรอ
สไตร์
ถ้าตีเลย
ผมไม่ใส่ทิ้งสไตล์เป็นทิ้งเป็น
เอ่อเห็นเบสบวกหมื่นเป็น
สามหมื่นสาม
ทิ้งสไตล์มันไม่ติดมือด้วย
สามหมื่นสามแวน
เลขเดิมๆเข้าเลย
เลขเดิมใช่
ไม่ติดได้ไหน
คีพลังเบส
ไม่ไม่เด็กเด็กนี้เด็กนี้ปกติมันไม่ค่อย
คีพลังเบส
มาแยะสามตัวเองได้
รอพลังแรง
เอาโซ่
ไม่เป็นไร
อุ้ย ขอโทษหน่อยฮิวอ่ะ
อุ้ย เอาเรื่อง
เหี้ย
ชื่อสองพัน
สามสามพันสองกูยืนสามพันสอง
ไอ้บวก
สามสอง
ทำไม
อ๋อ
ไอ้สามพันสาม
บวกสาม
เบ
ตีไม่เข้าแล้ว หยุดเลย ตีข้างได้เปล่า
ทำไรวะ ตีปะ
มือน้อยหน่อย
ฮ่า
อะไรวะ
จัวจัวไรมาดิห้าวจัด
ไม่เจอ
ตีมาเลย
มาสองคีย์อยากโดนเอามาเอามา
คอบัสเตอร์เบย์
อืม
การก็คือน้ำผ่านตอนนี้ขึ้นมือ
อุ้ย
มันสองโอ้ย
ใช้สกิลของบัสเตอร์เบย์
โอ้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะ
โอ้แดงหมดหมดแล้วมั้งเนี่ย
ชี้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 
รีไท
ไรไรไร
ออฟเฟสโจมตี
น้อง
โปรเทค
ทวินไดเฟิร์สเช็คถ้าผลทั้งหมดกับบัสเตอร์เบ
กดเทคตัวมาสาม
อันนี้ขึ้นมือ
ย์เซคันเช็คถ้าผลทั้งหมด
เปิดท็อปกองสี่ไว้
เข้าโซ
กับบัสเตอร์เบย์
เขาฟองสี่ใบผมเหรอ
คอมันครับเลย
ไลท์
โอ้โห
ไม่ชอบพวกนี้ ไม่ เปิดเปิดแล้วก็คองก็ได้
โจมตี
ได้ โอเค
ผ่าน
อืม
ขอดูหน่อยดิ trigger สักหน่อยเปล่า
นะ
มี trigger ปะ
พรุ่งนี้ไปได้
ไม่มีเลย
ทำไมอ่ะ
เปิดเปิดขอดูหน่อย
เขาบอกว่าคนที่มา
เอ้าไม่เป็นไร
บีเอ็ม
ไลท์
อืม
ตัวสอง
เขากลับบ้านแล้วจะส่งเอกสารให้
ฟอส เทคคนนี้
ให้มันเสียเบสได้สักตัวหนึ่ง
อ่า มันบอกไม่ลงสนาม
ไม่ไม่ skill เมื่อสงสารไม่เกิด
โอ้โอเคโอเคโอเค
ลงเลยเสร็จแล้ว
คิดว่าถ้ามันลงแล้วมันได้ใช้
ตีเลย
skill ด้วย
สองหมื่นสามแวนขอ
ไม่เกิดไม่เกิด
ถ้ามันเกิด
หมื่นห้า
ออกสอง
skill นี่กิโอ้โห
ไม่ป้องกัน
มันทำให้ศัตรูนะ
ไม่เกิดไม่เกิดกู
ดาเมจเช็ค
โอเค
ทำทำไมให้มันทำเลย
ตีแวนตี
นั่นสิ
ถูกตีน้ำแป
ฮิวเท เกอร์
มีแต่หนึ่งโทษที
รู้สึกเหมือนจะได้ไปต่ออีก
เพิ่มบัตหนึ่ง
ไม่เป็นไร
ชั่วโมง
คนนี้บวกสามพัน
โอเคครับ
กองมา
ห้า
กอง
เก้า
อุ้ย
สองหมื่นสี่เลย
ชิบหายแล้ว
เทคแวนการ์ด
สี่เหรอ
ลดสามลดสองลดห้า
กวางเลยกวางเลยกวางเลย
แถวหน้าบวกหมื่นตัวสาม
คิวเท่าไหร่
วางมากาดพอเดอร์
หมื่นห้าหนึ่งได้
เอาไป
หนึ่งห้าหนึ่งไลท์
หนึ่งง่ายนะชอบ
หนึ่งเออหนึ่ง
แม่กวางมาจะกาดได้แค่แวน
ป้องกัน
ได้เดียว
ไอโนนไอนี่แต่กาดไม่ได้
ไลท์เดียว
ปล่อยตายจ้า
ยี่สิบสามสามสามขี้
เอ้ยสองได้ตกที่นี่
เอาไปด้วย
เดียวเอง
สองได้ตกที่นี่
อีกไร
เฮียมันอันตรายนะ
ไปเด้อ
ป้องกัน
อันนี้ trigger ออกเท่าไหร่แล้ว
แค่นั้น
เช็คเลย
ครับ
ข้างนี้อะฮะ
trigger ออกเท่าไหร่แล้ว
ได้ชิมาใหม่ว่า
เช็ค
ในนี้ไม่มี
ง่ายกันเลยอ่านสกิลเลย
ยังอันนี้อันต่อเหรอ
สอง
สองพันห้า
สองใบดอกลับเป็นสาม
เดี๋ยวต่อจะ
สองหมื่นห้า
ไม่อ่านตอนเดียวพอแล้ว
อืม ขอห้าหมื่น
เอาเล่นจบยังอ่ะ
โอ้อันตราย
ไม่จบเปล่า
อันนี้เท่าไหร่นะครับ
ยัง
สามหมื่นสามเท่ากันไง
ไม่ป้องกัน
สามสาม
ก็เท่าอะไรที่มันตีเมื่อกี้
อ๋อ
เช็ค
ไม่น่าให้แดมเลย
อื
อะไร
ม
รู้สึกเหมือนจะรู้เหมือน
อ๋อแต่ว่ามันต้องตีอ่ะเพราะว่ามันไม่มีเรียให้ตีป่ะ
จะได้ไปต่อนะ รอ
อืมไม่ตีก็ได้
โอเจ็บ
อ๋อไม่ตี
มันไม่ตีก็ได้
คอกลาง
หืม
ตี
พลัง
เด็กเนี้ยเป็นเด็ก
เรื่อย
รัวรัวรัว
ฟาร์ม
โยน
ต้องเห็นคนคอก่อนไม่ใช่มันคอ
ฟาร์มจนเล่นท่าใหญ่
ทำอะไรได้อะให้ใหญ่เลย
วิ่งก่อน
นี่ไงท่าใหญ่
เก้าเฟสโจมตี
อ๋อ
สิบยี่สิบสามสิบ
แต่ไรหนีอะ
เข้าเลย
นี่ไง นี่ไงท่าใหญ่ถามใช่ไหมว่าฟาร์มไปทำไม
สี่สิบแปดครั้งนี้
นี่ไงท่าใหญ่
แล้วทำไมได้
เช็ค
ทิ้งมือ
คือ
ไม่เกอร์
ใส่กาด
ยำเช็ค
นะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคังเยโร่มันเผาตัวนั้นได้
โจมตีใส่
สาม
ปะตัว
แว่นตา
สามสี่แปด
ที่ตีอยู่
ได้
แบบตีกลางแล้วเผาอ่ะ
เผาได้
สี่แปด
มันก็ก็คือหยุดได้ใช่ปะ
ก็แต่แค่เตะทิ้งไปแล้วแต่มันเผาไป
เลย
อ๋อก็คือก็เผาแล้ว
ก็กดเทคได้อยู่แต่แค่
อีกห้าพัน
กาดก็หายไปแล้ว
แต่ประเด็นคือมันไม่มี
ไว้
หมื่น
แต่
มันไม่ใช่คังเยโร่
มันเข้าหนึ่ง
แต่มันจะแวนวิ่งก่อนปกติไง
หก
เด็กนี้ไม่ต้องแวนวิ่ง
เทควันนี้
เท่าไหร่นะครับ
สิบยี่สิบสามสิบ
เอ่ อ
สี่หนึ่ง
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
อีกห้าแดมนะสวัสดหนึ่งเปิดท็อป
สามสาม
ขออีกห้า
คอได้
โอเคเจอ
วันนี้คนน้อย
เอาไปแข่งใหญ่กันปะ
ตัวจีนนี่แหละ
เราเฟดอีกรอบ
อ๋อหยุดงานเนาะ
เทคแวน
ออกแวนเลย
ค่าสามตัว
นี่ก็จะไป
เดี๋ยวหมดหรือยังเดี๋ยวหมดหรือยัง
งานใหญ่แต่ขี้เกียจขับไปไกลอะ
บวก
มันยังไม่หมด
หมื่นห้า
หนึ่งมือ
มันยังไม่ตาย อืม
นี่พลังเท่าไหร่
หืม
พลังเท่าไหร่
ชิบหายแล้วมือเขายังหนาเลย
คนนี้สี่เอ่อคนนี้สี่คนนี้สองเอ่อคนนี้สองหมื่นแปด
ก็เพิ่งจั่วเมื่อกี้
กำลังตายเลย
คนนี้สองพันแปด
เจ็ดสาม
มีสามตัว
สี่สามแวน
รายได้ก็พอใจแล้ว
เคกูมีตัวยืนแล้ว
คนนี้จะสามสามแล้ว
อันนี้ห้าสาม
เอ่อ สองพันแปดสองคิด
แต่รู้สึกว่าจะเห็นแต่ของเก่าไม่มีของใหม่เลยปะ
อ๋อสองได้
ใช่อันนี้เด็กเด็กอันนี้ไม่ค่อยมีของเก่า
ไม่พลาด
ป้องกัน
ของใหม่มันไม่ติดเผาเลย
ออแวนเอ้ยเอาไม่ใช่ออเบดออเบด
อ๋อ
โอเค
สองพันแปดเท่ากัน
ของใหม่ของใหม่มันไม่มีสิทธิ์เผาดูโอเลย
สองได้
อืม
สองได้อยู่แล้ว
เอาแวนเลย
สิบเจ็ด
เท่าไหร่
เอ่อ
สิบเจ็ดเท่ากัน
พลังแวนนะ
สองหนึ่ง
สอง
สองหนึ่งแวน
สี่
คิว
เดี๋ยวนะ
สองหมื่น
ตัวตัวไหนดีวะสองใจ
โอเค
ไม่ออก
อะลายนี้แหละสวย
เป็นบอกห้าพัน
จั่ว
บวกจากบวกจากไหน
สี่หมื่นแวน
อันนี้อ๋อไม่ได้คอจากมือลืมลืมลืมโทษ
ไม่ได้คอจากไหนตีนะ
ไลท์
โทษโทษ
พอสิบหก
พอสามหมื่น
สามหมื่น
โอ้ my god ไปเลยไปเลย
สี่สามสองที่แวน
คิวพลัง
โอ้ไม
เทคไม่ฮิต
่
สามสี่สาม
ยก
อีกห้าพัน
เปิดเจ็ด
ตรงนี้กาดดีกว่า
หมื่นนะ
หยิบ
ยัง
ได้จั่วปะ
ไม่ได้จั่วไม่
ได้เวลาแล้วสินะ
ไม่มีบาส
มือสามใบเหรอจั่ว
เดี๋ยวเขาต้องจั่ว
ใช่เตรียมตัวจบละ
เศร้าเลยเนี่ยไปแล้วตัวหนึ่งอ่ะเหมือนมันขาขาดไปแล้วข้าง
จากคนนี้เข้าโซ
โอ้ไม่นะ
ใส่กี่ใบ
แต่สองต้องใส่แค่สองใบนะ
แถวหน้าบวกสามพัน
เออว่ะ
มันบอกว่าจิ้มสามตัวบวกสามพันก็แถวหน้า
อ่า อืม
กี่ใบเอา
น่าจะไม่น่าจะไม่มีโอกาสชนะ
แล้วข่าวเพิ่งกาดขี้ไปเมื่อกี้
นานแล้ว
ได้
เอาเข้าไปเลย
น่าจะดึงจากดอกเลยอีกมันเกิดเยอะเท่าไหร่เท่าไหร่
อ้าวตี สิบหก
หก
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งคนนี้
ชนะเพื่อพี่นะ
ยี่สิบสี่
พี่
ได้ไหม
โอ้โหพี่จะตายแล้วเนี่ย
ไม่เข้า ใครชนะ
เคาน์เตอร์บาร์สองเออ
คือทำครับ
ไป
คู่นี้บวกอย่างละสามพัน
อืม
โอเค
โอเคถึงเวลาแล้ว
ออฟสองขึ้นมือหนึ่งไปมาคอ
เก็บไว้กะโซบาร์หนึ่ง
ตีตีเลยสอง
เอาคีกับใต้กองลดให้
มือดี
เข้าเลย
สี่ แถวหน้าบวกหมื่นบวกคี
ก็แวน
กูยังเลย
อืม
เดิมเดิม
ได้เวลาเอาคืนเอาเฟสที่นั่น
โอ้เนี่ยตกไปแล้วเนี่ย
มันใส่แค่สองใบด้วย
มันดึงจากคนอื่นไม่ได้
ไปเลย
เท่าไหร่พี่
แล้ว ดึงได้แค่กอง
สิบ
เอ้า
ยี่สิบ
วิ่
เกลียด
ง
ชื่อเหมือนกันไปเยอะมาก
ละ
สามสิบสามสิบหกสองคี
เอาเลย
มันจะได้จั่วใช่ไหม
ไม่ไม่ไอตัวนี้
อ๋ออะไร
มือสามใบมึงกะอยู่สองคีสามเล่นไหนสัส
ไม่อยู่หรอกหนึ่งสามหกใช่ป่ะ
อ่ะทิ้งใหม่ไอ้ทิ้งใหม่
อืม
เก่า
เอาเลย
คิดเอาขึ้นมือมาพีจี
เอ่อสองหมื่น
โคตรถูกเลยนะเว้ย
โคตรขู่อ่ะ
อันนี้สองหมื่นสามหมื่นสามสามหมื่นห้า
โคตรขู่
เห็นได้นี่เจอด้วยอ่ะแต่ว่าไม่กล้าคนละ
ไอ้สามหมื่นแปดได้หนึ่ง
ได้เดี๋ยวเข้า
มันมือเยอะว่ะ
ไม่เยอะ
ตีเลยตีเลยเอาเลยตีเลย
ได้เออ
อยากได้บรรยากาศใช่ไหม
อ่าเข้า
ชอบจังเลยคน
ดอ
ชอบจังเลยคนตีนเลย
เดียวที่
ต่อเนาะ
ผ่าน
เดียวเหรอ
มาแล้ว
จบ
จั่ว
อ่าจบ
แล้ว
เอาวิ่งเลย
แล้ว ทั้ง